สวัสดีครับทุกคนนี่เป็นคลิปพิเศษนะครับ ก็คือคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงการทำความสะอาดอย่างหนัก หรือเราเรียกกันว่า descale นะครับ คือการ descale ของเครื่องเนี่ยจะเกิดสำหรับเครื่องนี้ครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้งานไปได้ 300-400 แก้วแล้วครับ เครื่องจะแจ้งเตือนออกมาว่า เราต้องถึงเวลาทำการ descale แล้วนะครับ ซึ่งการ descale ของเขานะครับก็คือ ต้องไปหาเม็ดฟู่แบบนี้ครับ ทักเรามาก็ได้นะครับ เม็ดหนึ่งไม่แพงเลยนะครับ เม็ดหนึ่งของเราเนี่ย จะใช้กับน้ำ1ลิตร ถ้าคุณใส่น้ำในนี้คุณควรจะใส่ประมาณลิตรครึ่งถึง 2 ลิตรนะครับ แล้วนำเม็ดฟู่แกะออกครับ แล้วเทเข้าไปในนี้นะครับ ในเครื่องอ่ะจะเขียนว่า fill pill แปลว่าให้คุณใส่ตัวนี้ พอใส่กับเขาเสร็จกดปุ๊บ ก็เรียบร้อย เครื่องเขาทำงานประมาณไม่เกิน 5 นาที คุณก็จะกลับมาเป็นเครื่องใหม่ได้ คราวนี้มาถามว่าทำไมต้องทำ descale และทำไม ไม่ต้องทำ ก็คือเครื่องชงกาแฟครับพอเราใช้ไปเรื่อยๆมันก็มีความเสื่อมเนาะเหมือนโทรศัพท์ คุณใช้โทรศัพท์บ่อยๆ แบตคุณก็เสื่อม แต่เครื่องชงกาแฟมันมีทีเด็ดครับ เวลาที่เราใช้น้ำเยอะๆเนี่ยน้ำมันมีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมต่างๆเนี่ยซึ่งมันเข้าไปอยู่ในระบบเนี้ยตลอดเวลาเลย ก็อาจจะทำให้เกิดหินปูนคราบตะกรันของเขา ซึ่งเครื่องเขาบอกว่าผ่านไป 300ถึง400 แก้วแล้วเนี่ยก็ทำการ descale มันหน่อย ก็คือทำให้มันกลายเป็นเครื่องใหม่เลยอัตโนมัติ เท่านั้นเองนะครับ คุณเลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ การไม่ทำทำให้กระทบกับรสชาติกาแฟ และอายุการใช้งานของเขา แต่ผมแนะนำนะครับให้ทำนะครับ แต่ตั้ง 300-400 เครื่องผมว่าก็คงมีเกือบปีนะครับสำหรับ Home Use ส่วนสำหรับร้านกาแฟทั่วไปก็น่าจะมีประมาณ 3 เดือนนะครับ อ่ะยังไม่พอแค่นี้ครับ สมมุติว่าเครื่องมีปัญหาทำยังไงได้บ้างนะครับ ทักมาหาเราครับที่เพจ Your Coffee Maker นะครับ แล้วถ้าเกิดจำเป็นต้องมีการจัดส่งนะครับ คือต้องการเอาเครื่องมาให้เราดูอย่างเงี้ย ก็ทำการ ดึงปลั๊กทำความสะอาดให้เรียบร้อย ดึงตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดไปอยู่ในเนี้ยแล้วเราส่งอ่ะมันอาจจะมีโอกาสหักนะครับ เพราะว่าขนส่งอาจจะจัดส่งไม่ดีเนาะ เราก็แค่ดึงออกแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้หรืออะไรก็ตามล็อก bubble ไว้เราไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับ น้ำเอาออกให้หมดนะครับทำให้เครื่องมันแห้งนะฮะ แล้วก็อะไหล่ทุกอย่างก็ส่งคืนมาเราให้หมดห่อ bubble ดีๆ ใครมีกล่องอยู่ทุกวันนี้เก็บไว้ก็ได้ครับ เพราะกล่องนั้นจะมีโฟมที่ทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักเข้ามาในเพจ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์การชงกาแฟผ่านเครื่องเมอร์รอเราได้นะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ